มันก็ไปหน้า
ครับท่านผู้ชม
ขาเขียว
พอเที่ยงเดินทางมาหาประพูนมื้อนี้ก็ต้องผ่าน สวนลุงต่อมหรือว่าศาลปู่เจกครับผมแต่ว่าพอเที่ยงบ่ได้แวะไปศาลปู่เจกหรอกครับจะอยู่กันที่อยู่สวนลุงต่อมจะมาถามความฝัน พอเที่ยงเองบอกกะคล้ายๆว่าแก้ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างงวดก่อนนี่ที่ปู่เจกมาบอกลุงต่อม ชาวบ้านเพิ่นนี่ตีถือเบิดบ้านครับท่านผู้ชม ถูกกันสนั่นพันพืชเขาเจ้าตีบ่หลายคือจังพวกพอเที่ยงตีนะครับท่านผู้ชมเขาเจ้าตีแต่ว่าปู่เจกให้กบสองตัว ปู่เจกก็คือ7กบก็คือ9 2ก็คือ2เขาเจ้าตีแค่9229กับ79โอ้ก็7227ครับท่านผู้ชมเขาเจ้าถูกกันหมดบ้านก็ยังว่า นี่จะว่าลุงต่อมนั่งศูนย์อยู่นี่ว่าเขาเจ้าถือหลายๆแต่เจ้าของบ่ถือกันนะครับท่านผู้ชม ก็เลยจะมาถามเบิงแต่ว่าเขาบอกไปคล้ายๆว่าแก้ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าหวยออกแล้วก็บอกได้ บางคนเพิ่นอาจจะว่า แต่ว่ากะ ขออนุญาตท่านผู้ชมอย่าล่ามาเด้อครับเด้อมันก็เป็นแค่ความฝันเนาะเพราะว่าบางครั้งก็มีคนแปลได้อีหลีครับท่านผู้ชม แต่บางครั้งเฮาเองก็แปลบ่ได้ก็เป็นไปได้ครับผมเนาะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าของลุงต้อม ก็คล้ายๆว่าจะเข้าอยู่ครับ ที่ปู่เจกมาบอกก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาสอบถามลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าปู่เจกมาให้หรือยังแต่เก่านี่คันให้ต่อวิกต่องวดจังสี่จะแม่นครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมนี่ ลุงต่อมนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วครับเดี๋ยวไปสอบถามลุงต่อมเลยครับผม ไปฟังชัดๆจากปากลุงต่อมน้ำกันเลยครับ ว่าลุงต่อม ว่าปู่เจกมาบอกหรือยังเนาะ
ไปอยู่เรือนจำกำแพงเพชรเรือนจำน่าจะเริ่มเรือนจำอุบลสามเรือน
กราบสวัสดีครับลุงต่อมกราบสวัสดีครับ เป็นจังไดก็งวดก่อนนี่เป็นจังไดก็
งวดก่อนก็เอา07กับ7117 8008เท่านั้น ผู้มาตึกป่า ก็ให้200เนาะนาต้อมบางหันล้านข่อยได้30กว่าใบยุงทิพย์ไผสิอดได้ ข่อยว่ากะสันเออเจ้าให้มากกะเจ้าซื้อให้ข่อยนำเด้อก็ว่าเพื่อบุญหอดกัน มันก็ได้ป่าซองตู่ตึกบ่ได้
อ๋อ
ปู่แจกว่าจังใดปู่แจกก็ต้องเจ็ดเด้อเขาก็ได้ที่7227เนาะบัดนี้มือท้ายมาเอาหญ้ามาปลูกน้ำขา โอ้ยยายบัวกับบ่มาพอเทื่องกับบ่มาเด้อเขาว่า
เอาขออนุญาตติดไมค์ก่อนเดี๋ยวเอาตั้งกล้องดีๆก่อน
เพราะว่าเราว่าบอกไว้บอกกับผมแล้วเด้อปู่ว่าบ่ให้ใบ คือเศร้าใบมาก
บ่ไหวดอกพอเที่ยงแปลบ่เป็น
เราเป็นดอกเราอยู่ในเมืองเรากันน่าสิแกออกในเมืองก็สร้างได้ปึกคือกันได้ปึก
ปึกคือกันปึกคือกัน
เก่า แกนเด้อปู่ว่าอย่าไอ้หยังเด้ออย่ากินหยังเว้ากัน คือเว้ากันเลย
บอกเพิ่นแม่นบ่
ค่ะท่านผู้ชมในตอนนี้นะคะ
อุ๊ยสั่นเด้อสั่นยิงๆๆเลยงวดนี้สั่นใจเลยได้นี่
สวน
เบิ่งเบิ่ง
ของลุงต้อมนะคะ
บ่ย่ำใดเลยขนคิงลูกผู้เทื่อเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
สั่นเลยสั่นทั้งตัวเลย
เบิ่งเบิ่ง ขนคิงลูกเลย
ว่าเบิ่งตีสัญญาปู่สัญญากันจะเอาอันน้องไอเป็นพยานเลยว่า อยากอันตรายยังบอกเด้อน้ำในผลไม้ที่จัดให้ทุกคนนัดกันแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งซื้อบ่ขาดดอกที่บ่ซื่อๆ เออ
ป้ากำลังใจดีนี่เห็นนอนอยู่เร็ว
วันนี้นะคะท่านผู้ชมเอมินก็ได้ยินจากป้าพูนมานะคะ ว่าปู่เจ๊กให้มาเข้าความฝันลุงต่อมตองวด
บ่ให้ใบงวดนี้บ่ให้ใบ
งวดนี้ปู่เจ๊กบ่ได้มาใบหรือ
บ่ใบคือบอกเลยก็บ่ใบบอกตรงๆ
บอกตรงๆเลย บอกตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับงวดที่แล้วก็ถือว่า ถ้าในฝ่ายของแอดมินแปลกันนะคะ ก็ถือว่าหลุดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า
แต่ชาวบ้าน
แต่ว่าในฝ่ายชาวบ้านของที่อยู่ในละแวกบ้านลุงต้อมนะคะ
นี่กระเป๋า
บ่ถึงกับเสาหัว
ปรากฏว่าถูกกัน
ห้างวดซ้อนเลยเนี่ยที่
แต่ว่าลุงต้อมไม่ถูกนะคะ
ว่าลุงต้อมเป็นเสาหัว
ก็ว่าเทื่อกันนี่เอาเป็นผู้เฮ็ดคลิปเพิ่นว่าลุงเป็นผู้ฝันเพิ่นเป็นผู้ได้
แต่ว่าก็ยอมรับนะคะว่าในงวดที่แล้วฝ่ายแอดมินแปลหลุดไปนะคะ ก็อย่างที่เรา
ไปแปลเลิกโพด
ได้ฟังกัน
ไปแปลเลิกโพด
เออเลิก
เพิ่นให้แค่ว่ากบสองตัวท่านผู้ชมเอ้ยกบสองตัวลุงต้อมก็แปลให้แล้ว91 92แทนที่เสียปูเจกใส่เจ็ดใส่แล้วก็ถือทั้งสามตัวเลยท่านผู้ชม
พอเทื่องบอกว่าขันปูแล้วก็ปูต้องเอาเจ็ดเป็นหลัก
แมนกับพยายามบอกกันอยู่
เขาเอาเป็นหลักเลยเพราะเขาเน้นเลยว่าปูเจกพอเทื่องว่าปูเจกคือเจ็ดปกติผมสิแกเป็นเก่าแต่ว่าเขาเน้นเลย
เออเขาเจ้าสลาดเนาะ
เออเขาว่า
เขาเจ้าสลาดก็เฮา
ขันปูแล้วเอาเราเป็นหลัก ตัวถ่ายเนี่ยจะเอาไปตืมเอากบเขาก็เอากบสองตัวที่แบ่งพอเทืองบ่ต้องแบ่งแล้วก็เอาใส่ถ่าย72แล้วก็มือถ่ายเด้อพอเทืองเอาหญ้ามาให้หาต้นปลูกน้ำขาเด้อนี่ ขาขัว
โอ้ปลูกน้ำขา
ปลูกน้ำขา
โอ้ยบางเนี่ยท่านผู้ชมบอกย่ำไหนขนแข็งขนขี้เขาลุกอีหลีได้แต่ผู้ชม
แล้วจีเกี่ยวจังใดเอาเสียมโศกเอา เขาก็ใส่สี่หาทั้งบนทั้งล่างเขา
โอ้
จะว่า
เอาปลูกเอาหญ้ามาปลูกน้ำขา
เอาหญ้ามาให้หาต้นปลูกน้ำขาเด้อขาขัวหาต้น
ลุงตอบคือบ่ได้น้ำเขาอ่ะลุงตอบไปเฮ็ดจังไดบ่ได้ไปนั่งฟังน้ำเขาเนี่ยบ่
บ่นี่ เขาจะถ่ายบัตรไปเขาบ่แก่ได้บัตรบ่ายโมงมาเขาพากันใส่แล้วเขาแก่บัดนี้
เอาหญ้าหาต้นมาปลูกน้ำขา
ปลูกน้ำขาขาข้างขวาแล้วเกี่ยวจังไดล่ะปูเอาเสียมโศกเอาเสียมสี่ก็ว่าขาหาเขาก็ปึดปึดเลยแล้ว
เสียมสี่
เสียมสี่
แปลหาอยู่แล้ว
เออหญ้า
บอกก็หญ้าหาต้นอยู่แล้ว
ตอนพอเดือนสัมผัสนกรนี่เป็น
แม่บัวคอย
บ่เพิ่นเพิ่นต้องมาฝันน้ำก้น
คอยมด ว่า
มาฝันที่หลัง
ต้นปลูกน้ำขาเด้อแล้วสิเกี่ยวจังไดเอาเขียเอาเสียมโศกเอายายเจยก็ว่าเสียมสี่ขาหาเขาบอก
เสียดายเนาะ
เพราะว่าตัวนั้นปูเป็นหลักแล้วบน
โอ้แสดงว่า
เขาก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
ไทบ้านนี่เขาจะถูกทั้งบ้านทั้งหนนบ่ลุงต้อม
บ้านตาอุดผู้ละ300ผู้ละ200คือทั้งล่างทั้งบนสองโต้แต่เขาได้ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อ
แต่ว่าลุง
แต่อบต300นี่สามโต้ทั้งล่างทั้งบนเพราะว่าหญ้ากูก็หาเพิ่นว่า
แม่นหญ้าหาต้น
ขาหาเพิ่นว่าน่าเสียมสี่เพิ่นว่าเพิ่นก็ตัดอันนี้ออกเนาะเอาหาเป็นหลักมาสี่หา
ค่ะ
เพราะว่าบ่ให้เอาเกี่ยวเนาะเพิ่นว่าเอาเสียมที่โศกเอาเพิ่นว่าเสียมสี่ขา
โอ้ เพิ่นบอกจังซั่นเลยบ่
จังสั่นเลยติ เออข่อยฮ้อนหนนะเด้อ ข่อยว่าข่อย อุ้ย ข่อยว่า เขาว่าอันนี้เด้อกระเป๋า เขาก็ซื้อเหล้าให้เนาะ ยาสูบบ่เอาดอกป้า ข่อยบ่เอา บ่ต้อง
ใส่กระเป๋าให้เบิ่งกระเป๋าแน่
เออ นี่กระเป๋าเพิ่น
ความฝันดีครับ เพิ่นเขาเจ้าได้ให้กระเป๋าครับท่านผู้ชม
เอาเหล้าให้ ยาสูบไฟแช็ก
ฝันดีแต่เอาบ่เป็น แต่ว่าไทบ้านเพิ่นเขาเจ้าเอาถืกเบิด เขาเจ้าเลยให้กระเป๋าให้
เมียเอาตอยงนี่ไปหาเห็ดมื้อเช้าได้ 300
เพิ่นตีเก่งเนาะ
เขาตี อุ้ย ตี
เขาเจ้าบ่คิดหลายคือเฮา
เขาบ่คิดหลาย
เฮามันคิดหลายเกินไป
ลูกสาวพ่อเทืองแก่ให้ แต่อีนางมันแก่ไปเลิกแฮง แต่เขาเอาเพลินๆ เลย เพราะว่าๆ
เอาตื้น
เพราะว่าลุงตอมว่าสิเกี่ยวจังใด เพิ่นว่าเอาเสียม เสียมโศกเอา
ค่ะ
เสียมสี่ เพิ่นว่าขาห้า เพราะว่าเขาบ่เอา 455 ดอก บ่เอา เพราะว่าล่างนี่ 45 แน่นอน เขาก็กลับเป่งๆ แล้ว 4554 เนาะ แล้วว่าเมียอบต.ยงเขาได้ทั้งสามโต้แล้วบนล่างเนาะ เพราะว่าเขาให้สามโต้เลย เพิ่นว่านะ ตัวนั้น 72 เนาะ เขาก็จะแก่มาแต่ใด
792 ก็ถืกโตด แล้วก็หมุนเอาก็ถืกสามโตพุ่น
แปลง่ายอยู่
ค่ะ
เก่าปู่แจ็คเป็นหลักเพิ่นว่า
แล้วงวดนี้ที่ว่าปู่เจ๊กเพิ่นมาให้ตรงๆ นี่ คือฝันต่องวดเลยแม่นบ่คะลุงตอม
บ่ต้องถ่า ให้แต่ออกไปทันที บ่ถ่า
เพิ่นมาว่าจังใดแน่คะ
ก็ว่า
เพิ่นไปมื้อใดก็
ไปเมื่อคืนติ
เมื่อคืนนี้เลยบ่ วันที่ 2
สองมื้อแล้ว
คืนวันที่ 3 เนาะ
ไปนี่ไปติดต่อกัน แต่ว่าอันห้ามใบ้ ผมว่าพอเทืองเด้ พอเทืองก็สั่งผมไว้บ่ให้ใบ้ยายน้อย ยายพูน ยายอ๋อย
แม่นอยู่ ว่าเทืองหัวบ่ดี
เออ
เอาตัวใดงวดนี้ เอาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย
ขนตั้ง
เอาเบิ่ง คนคิงลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชม คนคิงลุกอีกแล้ว
เพิ่นว่าให้พากันไปซื้อผู้ละใบเด้อลอตเตอรี่ ใบหรือสองนี่ล่ะ แต่ให้ซื้อ 150
150
เออ 150 บนและล่างให้ซื้อ 49 เท่านั้น เจ้าบ่ต้องไปซื้อไปทั่วทีป
49 หรือ 94
4994 เนี่ยละล่าง
เออ
เออ กลับก็บ่ต้องบอกตัวเพิ่นว่าแต่ว่าเลขสามโตให้เน้น
เออ
เน้นไว้แล้วบ่ต้องไปทั่วทีปดอก
150
เออ แล้วก็ 4994 เนี่ยล่ะ ก็โตเดียวกันฮะ เว้ากลับเนาะ
จ้ะ
กะท่อนี้ กะซื้อก็บ่ต้องซื้อหลายใบดอก แบ่งกันเอา
เดี๋ยวมาเขียนเร็ว
ผู้ละใบสองใบ
เดี๋ยวมาเขียนจังสิเห็นตัวเลข เอาตัวเลขให้เขาเจ้า
เพราะว่าเบิ่ง ข่อยบ่ถืกแล้ว ข่อยนั่งหมดคืนเด้ ข่อยนั่งสมาธิเนาะ จังใดคันว่าอันนี้บ่ได้จังใด พอเทืองเว้าแล้วได้ปู่ เอาดวงแก้วลงเทล่ะ ข่อยว่านะ เพราะว่าข่อยบ่สนใจแล้ว ข่อยบ่มีกินแล้ว ข่อยลงเท ข่อยสิบอกหมดล่ะในกลุ่ม พอเทืองแม่บัวก็สร้าง ลูกก็สร้าง แค่ดอกไม้เก้าคู่ ผมไปบอกยายพูน
เนี่ย ยายพูน ให้ถามเนี่ย
จัดการเด้อ ลุงต้อม ดอกไม้เก้าคู่กันบ่ได้งวดนี้ ข่อยว่า
คนเขาเจ้ามีโชคมีดวงในบ้านเขาเจ้าบ่ อันนี้ลุงต้อมเนี่ยบ่จักเล็กจักน้อย
บ่ เขาก็
มันก็เป็นดวงไผดวงมันเนาะ
เออ เขาก็ให้กินข้าวน้ำใน เขาให้กินอยู่ เอ็มหลอกเอ็มร้อยนะ ก็บ่ว่าดอก เออ
เขาให้ของ
เออ ก็ให้ของกินของอยากลูกสินะ
150 แม่นบ่งวดนี้ บ่ เพิ่นบ่ให้ปริศนาให้หยังเลย
บ่ใบ้ ก็ให้ไปซื้อโลด
เพิ่นบอก
ในกลุ่มเจ้า
เพิ่นบอกหรือเพิ่นเขียนให้
บ่เขียนบอกเลยให้ไปซื้อเลย
โอ้บอก 150กับ9449
เออ49
เอาเนาะครับท่านผู้ชม
ลงก็ได้บ่ต้องมาลงมาไหว้ก็ได้ให้ไปซื้อก่อนเพิ่นว่าบ่ต้องมาไหว้ก็ได้งวดนี้เพิ่นว่าให้ไปซื้อก่อน เออ จังว่ากัน
นี่ครับท่านผู้ชม
บ่
ตัวเลขที่ลุงต้อมนอนฝันต่องวดครับผมพอลุงต้อมได้ไปบอกกับปู่เจกว่าอย่าเอาเป็นปริศนาเด้อปู่
ว้าว
ลูกหลานบ่ปึกหลายปึกหลายพอเที่ยงกับปึกคือกันครับ ผมให้792จังได้จังบ่เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะชาวบ้านเพิ่นแปลเอาได้ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชม
เรื่องก็แก่792ได้ตอนเด็กบอกผมแก่
นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาโลดครับงวดนี้มาบอกเป็นโตเลยเนาะลุงเนาะ
เป็นโต
150กับ4994ครับผม150 4994เนาะท่านได้ชื่นชอบคลิปนี้ก็
ผมเดียวหมดบ่หลายดอก
เอาศูนย์ประกาศมาจดไว้ครับผมศูนย์ประกาศมาจดไว้เดี๋ยวมันสิลืมครับผมเพราะว่ามันยังพึ่งต่อเวียกเนาะเราก็ต้องมาจดไว้เอาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งกับได้หลายสำนักครับผมเพื่อว่าสำนักดังๆต่าง ๆ มาอาจจะตรงกันหรือบ่ตรงกัน แต่ว่าท่านได้ชื่นชอบก็ศูนย์ประกาศมาจดไว้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนั้นเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดศาสตร์ขอให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกกำลังใจล่ะครับผมเนาะมันหมานกันทุกคน ขอบคุณลุงต้อมครับผมขอบคุณลุงต้อมขอบคุณลุงต้อมครับที่เป็นแนวทางให้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เคยบอกไปละครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติ ให้แค่เป็นแนวทางเนาะแค่เป็นแนวทางครับ150 150กับ4994ไปละครับมันหมานกันสมุทุกคนครับผมมื้อนี้บ่มีฝนครับมื้อนี้แดดแห้งแห้งบ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นฝนแห้งครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอพอเที่ยงจะมาติดตามให้อีกเรื่อยๆอยู่ดอกครับ เพื่อลุงต้อมฝันอีกเนาะ
แต่ว่าสองคืนแล้วเพิ่นบอกย้ำแล้วก็ที่นางเยหน่อยนาเฮือนที่เรือนราชการเบิดรอน้องสาวเพิ่นฟันเห็นเพิ่นเพิ่นก็ได้200บางหันเขาก็ได้100อีก แต่ว่าผมฟันเกี่ยวน้ำเหล้าใส่บาตรน้ำกันคอยว่าแม่ใหญ่คันคอยได้ฟันเกี่ยวน้ำเจ้า อันเบิง
เออแม่นี่ดี
เป็นจังใดเราซื้อกระเบื้องมาให้ผมอัน150แผ่นเฮ็ดเฮือนใหม่คันเกี่ยวต้องได้แม่นบ่อันแม่ใหญ่แม่นคันฟันเกี่ยวน้ำเหล้าบ่พลาดแห่งใส่บาตรน้ำกันละว่านะ
ลุงต้อมมั่นใจบ่งวดนี้
เพราะว่ามันผิดปกติ เพราะว่าการซื้อไปแล้วร้อยๆวางๆมันบ่มีความตื่นเต้นบ่คนลุกคนพองนั่น
งวดนี้แสดงว่าขนลุกขนพองแม่นบ่
แบบว่ามัน แต่ก็ไอ้รถว่า คือรถบ่มีอันสตาร์ด้าว่าแม่นล่ะ เราต้องมาก็กำลังว่าว่า บ่ต้องบอกพ่อเทืองก็ได้ คันลาวบ่มาก็บ่ต้องบอกเด้อ เพิ่นว่า ให้ไปบอกยายอ้อยกับยายพูน จังใดลาวก็มา ข้อยว่าเนาะ ผมว่าจังใดลาวมาแท้ล่ะ
มาคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เออ แต่ว่าบ่ต้องไปไหว้ไปหยังไปลงหยังก็ได้ ลาวว่านะ ลองไปซื้อตัวนี้ล่ะก่อน มีน้อยก็ซื้อน้อยๆ ปู่ว่าบ่ต้องไหว้ก็ได้ เพิ่นว่าวัดใจกัน เพิ่นว่าบ่ต้องไหว้ก็ได้ลาวว่า
มันได้
เออ ได้จังให้ บ่ได้ก็บ่ต้องให้เพิ่นว่านะ
เออ
ขนหัวลุกเลยครับท่านผู้ชม
นั่น เพราะว่า
วัดใจ
มันบ่ต้องต่อรองเด้ เพิ่นว่า เดี๋ยวจะว่า
ดีเว้ย
ให้กินเบิ่งแยงจังได้กิน
เออ
แต่ลองบ่ได้ก็บ่ให้บ่ว่าคือกัน ลาวว่า แล้วบ่ใบ้
เอา
บ่ใบ้เบิ่งเพิ่นว่า
คันคะแนนเต็ม 100 ลุงต้อมให้จักคะแนนงวดนี้ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า 100 ผมให้ 100 อยู่ เพิ่นว่าคันคือความลาวเว้า ข้อยว่านะ ข้อยบ่มี ข้อยก็สิหานี่ล่ะ
ครับ
100 200 ข้อยเบิ้นหานี่ล่ะ
เอา
เออ
มันหมาน
เต็ม 100 เห็นบ่ งวดเต็ม 100 เห็นบ่
เต็ม 100 เพิ่นว่าคันบ่ได้เด้อ พ่อน้องแพรบ่ต้องกิน ลาวสิบ่กินคือกัน กินไปเจ้าของ แล้วบอกไปโลดว่าบ่
แต่ว่า
หยังมาให้เพิ่น
แต่ว่าแต่เก่านี่คันเพิ่นมาบอกต่องวดแม่นเด้เนาะป้าเนาะ
แม่น
แม่นเด้ครับท่านผู้ชม
บอกพ่อเทืองก็ได้ เพิ่นบ่มาก็บ่ว่าได้ บ่ให้กินก็บ่ว่า
เอา
หรือผู้ใดเจ้าที่ก็บ่ให้ก็บ่ว่า
ไปอีหลีล่ะครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะ ไปล่ะครับผม
เราสิบ่ต่อ
มันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับท่านผู้ชม ไปไปครับผมเนาะ